MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงได้มีการดำเนินการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในระหว่างการดำเนินงานก่อสร้างนี้ MEA ได้จัดให้มีการสำรวจในบริเวณบ่อพักสายไฟฟ้าใต้ดิน ที่อยู่ใต้พื้นถนนและทางเท้า เพื่อทำการสำรวจโพรงใต้ดินที่อาจเกิดจากการกัดเซาะของน้ำใต้ดิน หรือการทรุดตัวของดินในพื้นที่ รวมถึงตรวจสอบการทรุดตัวของถนนและทางเท้า เป็นมาตรการเชิงการป้องกันความเสี่ยง เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้ทาง MEA จึงได้เข้าดำเนินการสำรวจและตรวจสอบโพรงใต้ชั้นผิวถนนและทางเท้า ในบริเวณพื้นที่บ่อพักสายไฟฟ้าใต้ดิน ครอบคลุมจำนวนบ่อพักทั้งสิ้น สามร้อย บ่อ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ ซึ่งอยู่บนถนนสายหลักทั้งสิ้น สิบเก้า เส้นทาง โดยทำการสำรวจด้วยวิธี Ground Penetrating Radar GPR ที่มีความสามารถในการตรวจสอบโพรงใต้ดินอย่างแม่นยำ โดยการใช้สัญญาณเรดาร์ อาศัยหลักการกระจายตัวของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในวัสดุใต้ดินหรือใต้พื้นถนน ที่ประกอบด้วย หนึ่ง อุปกรณ์สำรวจด้วยคลื่นเรดาร์ สอง อุปกรณ์สำรวจรังวัดและตำแหน่ง สาม อุปกรณ์สื่อสารและอุปกรณ์ประกอบสำหรับปิดพื้นที่จราจร โดยรูปแบบของแนวสำรวจจะทำการสำรวจบริเวณโดยรอบบ่อพักสายไฟฟ้าใต้ดิน ในทิศทางขนานกับทิศทางจราจร ความยาวสำรวจ ยี่สิบ เมตร โดยจุดเริ่มต้นห่างจากกึ่งกลางบ่อพักประมาณ สิบ เมตร และสำรวจเลยกึ่งกลางบ่อพักไปเป็นระยะ สิบ เมตร สำรวจทุกระยะห่าง ศูนย์จุดห้า เมตร จนกระทั่งครบพื้นที่ เพื่อให้กระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนนน้อยที่สุด MEA จะทำการสำรวจในช่วงเวลากลางคืน โดยก่อนเริ่มการสำรวจจะทำการปิดเบี่ยงช่องจราจร พร้อมทั้งมีการติดตั้งอุปกรณ์ปิดจราจร ให้ผู้ใช้ทางลดความเร็ว และเห็นแนวปฏิบัติงานได้ชัดเจน เพื่อให้การสำรวจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ขั้นตอนการสำรวจเมื่อปิดกั้นพื้นที่สำรวจเรียบร้อยแล้ว จะดำเนินการรังวัดตำแหน่ง กำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของแนวสำรวจ ติดตั้งและเตรียมอุปกรณ์สำรวจ เคลื่อนที่เครื่องมือสำรวจไปตามแนวสำรวจที่กำหนดไว้ จนกระทั่งสิ้นสุดเส้นทาง จัดเก็บไฟล์ข้อมูลสำรวจ และตรวจสอบข้อมูลสัญญาณเบื้องต้น เมื่อสำรวจเสร็จแล้ว จะทำการวิเคราะห์ผลสำรวจ โดยจะแสดงในลักษณะของรูปภาพสัญญาณสะท้อนคลื่นเรดาร์ GPR หากพบตำแหน่งรอยต่อที่ต่างชนิดกัน จะทำให้แนวคลื่นเรดาร์มีการเบี่ยงเบนไป จะปรากฏลักษณะรูปแบบของสัญญาณที่ผิดปกติ ที่ประเมินว่าอาจเกิดจากโพรงอากาศในชั้นใต้ดินพื้นผิวถนน หลังจากได้ผลสำรวจแล้ว จะทำการประเมินความเสี่ยง โดยจัดแบ่งระดับความเสี่ยงออกเป็น สี่ ระดับ ได้แก่ ระดับศูนย์ไม่มีความเสียหายหรือเสียหายเล็กน้อย ไม่มีผลกระทบและไม่ต้องดำเนินการซ่อมแซม ระดับหนึ่งความเสี่ยงปานกลาง มีรอยร้าวหรือทรุดตัวที่ผิวเล็กน้อย ซ่อมแซมและตรวจสภาพความเสียหายที่ผิวทางทุก สามถึงห้า ปี ระดับสอง ความเสี่ยงสูง มีโพรงอากาศขนาดเล็กทรุดตัวที่ผิวเล็กน้อยในบริเวณกว้าง ซ่อมแซมและตรวจสภาพความเสียหายที่ผิวทางทุก หนึ่ง ปี ระดับสาม ความเสี่ยงสูงมาก มีโพรงอากาศขนาดยาวมากกว่า หนึ่ง เมตร หรือชั้นดินมีช่องว่างมาก และมีความชื้นสูง อาจมีผลกระทบทำให้เกิดความเสียหาย หรือทรุดตัวของผิวทาง โดยต้องซ่อมแซมผิวทาง ด้วยวิธีการที่เหมาะสมโดยเร่งด่วน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ MEA มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบโพรงใต้ชั้นผิวถนนและทางเท้า บริเวณบ่อพักท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดิน เพื่อสร้างความมั่นใจให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อประชาชน พร้อมยกระดับระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง เพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร